อยากจะเล่นเกมอะไรคะคุณแมวอะคิร่า เล่นอะไรคะ หืม อยากเล่นเกมเหรอ หืม เล่นเกมอันนี้เหรอคะกุ๊กมัง ดีไหมคะ
ไม่เอาแล้วแล้ว นี่
เล่นเล่นฟุตบอลค่ะ อยากเล่นฟุตบอลค่ะ
แมวยักษ์เล่นฟุตบอลในห้อง ห้อง
อยากเล่นฟุตบอลเหรอคะ
เล่นนะคะ ออกมา